นะครับผม
นี่ครับอ่ะโซนครับ
ชน
คำปมๆพี่น้องมา
<laughs> ครับผม สวัสดีครับแซ่บนัวบ่าวอุดรสาวอุดรนะครับมื้อนี้สาวอุดรบ่มานะครับ อ่ามาเยี่ยมไอ้ไซหลา Channel นะครับผมนะครับผม
สวัสดีครับผมไซลา Channel ครับผมยินดีต้อนรับครับบึงกาฬ
โอ้ยมาพอไอ้รูปรอกว่าตัวไอ้ก็ในกล่องอีก โอ้ยพูดนะ
มาหา <laughs> มาหาช่วงสิ้นเดือนจังซี่กะ
มา ได้กินยัง
เงินเงินก็ยังบ่ออกเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เอาเก็บบักพริกหลังบ้านมาโอ้มาต้อนเนาะ
กินอย่างไร เอาเอาเอา มีหยังก็กินนั่นแล้วเนาะ
นี่แหละนะครับเอ้า
อ่าครับผม
มันต้องแบบเมนูแซ่บๆครับอ๋อพี่น้อง
นี่ละ แซ่บๆเนาะเผ็ดๆจวดๆนะครับผม
แค่นะครับ
โอ
มื้อ้นี้พาแซ่บนัวบ่าวอุดรสาวอุดร
มากินพริก
กินพริกพี่น้อง
ปาดคำใหญ่ๆโลดเนาะเอา
สโลแกนเลยครับคำปมๆตามซ่องผมเนาะ
คำปมๆครับ ผมโอ้สุดๆเลยพี่น้องนะครับผม
นะ นี่ครับ
เอามาตอนก็เอาแนวแซ่บๆบอกว่าเอาแนวแซ่บๆจวดๆให้กินในเด้อว่าซั่นเอานะครับผม
นี่ครับอ่ะโซนครับ
ชน
คำปมๆพี่น้องมา
<laughs> ครับผม
<laughs> หยอกหยอกได้พี่น้องได้ครับหยอกครับ
เอาบ่ <laughs> นึกว่าให้กินอีหลี
มาฮอดหา
โว
ซ่องไส้ลาก็ต้องได้กินเนื้อครับพี่น้องต้องได้กินเนื้องามๆพี่น้องนี่
้ย ปาโถ
เสือฮ้องไห้ครับพี่น้อง
อือหื อ
แล้วก็จะมีสันในตับยอนพี่น้องแล้วก็
น้ำลายแตก อ่าโถ
ขาลายมาก่อนอื่นผมขอซอยแต่ละอย่างเนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเอาส่วนเสือฮ้องไห้ก่อน
บ้านนี้สิเว้าสิถามว่าอ่าอ้ายชัยหล้า
ครับ
ชัยหล้าส่วนใดแซ่บที่สุดอ้ายชัยหล้าที่กินมานี่
สำหรับเนื้อนะครับ
ครับผม
คันว่าเฮามาเฮ็ดซอยจุเนี่ยก็สันในครับมันจะบ่เหนียว
อืม
คันว่าเสือฮ้องไห้เนี่ยก็ต้องช่วงมันพร้าวครับ
ครับ
ถ้าเป็นช่วงเนื้อติดมันเนี่ยเราต้องไปย่างครับ
อืม แต่ว่ากิน กินสดเนื้อมันพร้าวนี่สิได้การคือกัน
แม่นครับผม
ครับผม
มันพร้าว
อื้อฮือ
เสือฮ้องไห้คันเป็นเนื้อมันที่มันนี่มันจะหยาบพี่น้อง
หยาบแม่นบ่
ครับ
ต้องมีมัน
แม่นครับ
มันจะแบบว่าละลายในปากไหม
นี่ครับตัวนี้
โอ้ย นี่ นี่ส่วนใดของมันครับอ้าย
สันในครับ
อืม
เดี๋ยวผมขอปาดข้างนอกออกก่อน
พู้นน่ะ โอ้ย กลืนน้ำลายลั่นแล้วพี่น้อง <laughs> นึกว่าสิกินกัน เอ้ย ให้กันกินพริกเว้ย
<laughs>
โอ้โฮ ตาแซ่บแท้น้อพี่น้อง นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามาถึงบึงกาฬนะครับ มื้อนี้มาบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อบ้านอ้ายไชหล้าเพิ่นอยู่บึงกาฬ
ครับ
บ้านอิหยังอ้าย
บ้านในบ้านห้วยบอนพัฒนาครับบ้านหนองตอตะกี้ชื่อบ้านหนองตอครับแต่ว่ามันแยกเป็นสองหมู่บ้าน
อืม อืม ออกจากตัวบึงกาฬมาแค่สิบกิโลเองนะครับ มาหาเลาเนาะ มื้อคืนนี่ก็ต่อจากคลิปมื้อ มื้อคืนเนาะ ไป ไปกินบรรยากาศถนนคนย่างริมโขง โอ้ บรรยากาศดีแรงหนาวพอดี
เมื่อคืนนี่ก็ว่าจะไปนั่นนะครับ
เอาบ่
แต่ว่าบัดนี้ฟ้าวธุระพี่น้องออกจากโรงพยาบาล
อ๋อเกือบได้พ้อกันตัวนี้
ออกจากโรงพยาบาลก็
หรือนัดกันก็บ่ <laughs> นัดกันไป เพิ่นบ่ เพิ่นยากติ
ตับก็ต้องช่วง ตับหย่อน
ตับย่อนอืมตับย่อนสิแซ่บ
มันจะกึบกึบเลย
กึดๆเลยเนาะอืมน้ำลายแตกแล้วอ้ายเอ้ย
เนื้อนี่ซอยตอนใหญ่ตอนตอนใหญ่เลยเด้อครับ เพราะว่า
จั่งแซ่บ
บ่หยาบ
แม่นบ่
แม่นครับ ปกติกินแต่เนื้อ เนื้อขาแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น
อ่า ลองตัวนี้เบิ่งครับ
โอ้นี่เจ้าพ่ออั่นซอยจุ๊ของแท้ตั่วนี่
ตับหย่อนพี่น้องแจ่วเพียข้นๆครับนี่
อ้ายโธ่บ่ได้เฮ็ดคลิปอ่าเฮ็ดแจ่วเพี้ยให้เบิ่งเด้อพี่น้องเวลามันจั่นจ้อเนาะนะครับ
สามสิบกีบ
อ้ายโธ่อิหยังบัดนี้
<laughs> แม่อ่ะลืมทิปเข่า
โอเคมาเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนอ้ายไซหล่าลองเบิ่งเนาะมาป๊าดคำโป่มๆตามสโลแกนพี่น้องเอ้ยโอ้มันสิเหี่ยมันมันมันหล่นมันหล่นป๊าดโธ่พี่น้องป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยเพี้ย
ก่อนเลย แจ่วเพียข้นๆพี่น้อง ที่จะเป็นเนื้อสันในพี่น้อง
อืมอื้อหือ
มันจะบ่หยาบ
แซ่บอ้ายเลือดออกมาอย่างนี้ <laughs> เอ้า
พอยบ่ครับ
ฮะ
พอยบ่
พลอยพลอยคลิปเข่าครับบ่ได้คำใหญ่คืออั่นอ่าคุณคุณลุงเอ่อคุณลุงอ้วนเนาะบ่มันมันใหญ่แฮงอีหลีหาบ่ได้ลุงอ้วนเนาะป๊าดเบิ่งขอตับอ้ายอืม
นี่ครับตับยอน
ป๊าดโถเอาคำโป่มๆคือน้องเล็กน้องน้องเล็กเพิ่นว่าบ่ค่อยอั่นกินข้าวบ่ค่อยได้มื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า เห็นคลิปบางใดๆนี่คือกันนะครับ
อืม
กินข้าวบ่ค่อยได้อ้ายนี่คำใหญ่ๆอื้อ <laughs> อืมแซ่บผักหยังนี่อ้าย
อืมเพิ่นเพิ่นพักอย่างผมผมลืม
ลืม
ว่าจะเป็นคล้ายๆอันสะระแหน่
อืมลืมเด้อนี่พี่น้อง
เสือ
เสือร้องไห้นะครับผม กินแล้วคนจะร้องไห้ไหมเนี่ย <laughs> แสบมันแสบย้อนร้องไห้เลยพี่น้องอู้ขออนุญาตเด้อพี่น้องอืมเนื้อเพิ่นสดยัง
ส่วนเนี่ย เอาไปย่าง
ย่างแซ่บ
ครับ คันมาซอยเดี๋ยวมันจะมันจะหยาบ
อืมแต่ตรงนี้สิสิพลอยแห้งนี่ตรงนี้
มันจะนุ่มครับ
นุ่มเขาเรียกว่า เอิกมันบ่
เอิกเอิกข้าว
เอิกบักพร้าวเนาะอู้พี่น้อง
ตับหย่อนไปน้องตับหย่อน
เพิ่นน่ะเพิ่นกินเบิดน่ะน้ำลายแตกพู้นน่ะคำใหญ่ๆคำบวมๆเพิ่นว่าสโลแกนอ้ายเพิ่นมาโถอื้อ ลูกเผาสิเบิดแล้วพี่น้อง แซ่บหลายอืมนะ อู้เพิ่น เฮ็ดอันแจ่วแซ่บแฮงได้ นี่นะ
ครับบ่โปรไม่ใหญ่พี่น้อง
อืม นะ
ต่างจากเนื้อขาบ่ครับ
ตั้งคอยแห้ง ปมๆคืออ้ายเรากันนะ อู้พุ่นน่ะ พี่น้อง เดี๋ยว มักน้ำมักแจ่วนี่แหละ แซ่บ
เจ้าของฟาร์มฟาร์มหนูพุกนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ผมเพิ่นส่งหนูพุกกับหน้าปลาแดกมาให้โอ้หนูพุกตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
อืมลืมบอกพี่น้อง <coughs> ที่มาหาไอ้ไชหลานี่คือ เฮาก็บ่ลืมบุญคุณกันเนาะ คือตอนแรกน่ะช่องผมคนติดตามแค่บ่กี่พัน เดี๋ยวที่นี่ผมก็ เฮ็ดมื้อนั้นเฮ็ดกินหนูนะครับ
อืม
กินหนูอันหนูหนึ่งเนาะอ้ายหนูหนึ่งสมุนไพรถ้ามีคลิปเก่าผมจะเอามาขึ้นให้เนาะ
ครับ
อ้ายเราเลยทักมา ว่าอยากกินนะครับผม อยากกินแต่ผมก็ยังบ่รู้นะว่าแกเอ่อเป็นไผนะครับผมบัดนี้ก็เลยเขาไปซองอ้ายเพิ่น เพิ่นก็เลยอ่า สั่งอยากกินน้ำเนาะนะครับผมก็เลยส่งให้เพิ่นก็เลยรีวิวให้อ้ายอ้ายเพิ่นรีวิวให้ นั่นล่ะคนก็เริ่มฮู้จักฮู้จักย้อนเพิ่นนะครับผมคลิปที่สองก็เป็นอาเล็กนะครับผมก็เป็นแพตตี้นะครับทาทาชิมอ่าก็เริ่มมีคนฮู้จักมากขึ้นก็ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวว่างๆผมจะขออนุญาตไปทำคลิปนำเนาะ
หนูพุกอ๋อครับ
โอ้ย มาก็มีแต่เว้าบ่กินนำเพิ่นติ เอาคำปวมๆคือเพิ่นนี่ล่ะ
ทางมุกดาหารเนาะเล็กอยู่
เออแม่นๆเดี๋ยวไปหาเพิ่นเด้อ
บรรยากาศดีดีได้ดังนะครับ
อืม
ไปทางนั้นจะได้กินปลาน้ำโขง
อืม
เล็กต้อนรับดีดีไปหา บ้านแกติดกับ น้ำโขงเลยนะ
ครับ
ฝั่งโขง
อืม
แล้วก็แกมีเรือหาปลาของเจ้าของ
ห้องของพร้อม
แม่นแฟนแฟนน้องเล็กนี่จะจะลงไปหาปลายามมื้อคืนครับแล้วก็
อืม
เมื่อไปฮอดเจ็ดกิโลปลาตัวนั้นครับ
อู้
ปลาน้ำโขง
ผมเห็นอยู่
สดๆเลยหายามมื้อคืนยังมาสามารถถ่ายคลิปโอ้
โอ้โฮ
ใหญ่แฮงแซ่บพร้อมเนื้อหวานขนาด
พู้นน่ะพี่น้องอู้ย
ขึ้นชื่อว่าปลาน้ำโขงแล้วน้อง
แซ่บอีหลี
แซ่บ
มันจะมีความหวานของเนาะ
คันว่าไก่กะไก่พันธุ์กับไก่บ้าน
อืม
ปลาน้ำโขงกับไก่บ้านน่ะแซ่บครับ
มักแต่นี่แหละของอ้ายไสล่ะ
ข้างบนมีเหมือนกันครับ
บ่ค่อยเห็นพี่ มีแต่อันนี้ล่ะมีแต่ผัก บ่ค่อยเห็น
แต่ตระกูลตระกูลเดียวกันครับ
อืม
แล้วนี่จะหอม
อืม โอ้
เขียงนี่ เขียง สวงงัวกี้ครับที่ผมไปทายดูดู
อืมครับ คืออันงัวนี่งัวแซ่บนี่ต้องเป็นงัวกี้บ้านเฮา
เขียงประจำ แมนครับ
ครับ มันจึงจะ ได้รสชาติเนาะนะครับผม มันจะมีความแซ่บของงัวพันธุ์เขาว่ากันนะ
แมนครับ
พี่น้อง อืม ลืมใส่พริกก่อนเนาะ
อืม
ผมต้องใส่ก่อนอืม
ลูกโดดครับ
อืม
มาพี่น้องกินน้ำกันเด้อครับ
มาพี่น้อง
แซ่บน้ำกันมาครับสุดท้ายพี่น้อง
คำสุดท้ายใหญ่ห่างเนาะ
แซ่บเนี่ย
โอ้ เพิ่นเพิ่นต้อนรับอย่างดีพี่น้องขอบคุณอ้ายไส้หลาหลายๆพี่น้อง เอาคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะนะผม นี่ อู้เหียคำใหญ่ๆสุดท้ายสุดท้ายเอา อืม สุดแซ่บ เนื้อก็แซ่บสดแห้ง
ครับ
อืม ที่พี่น้องว่าเนี่ยคือบ่ลาก ลากเข้าปากรถนี่คือแบบสดๆปาดจากขาเลยพี่น้องสดๆเลยนะ
เนื้อส่วนนี้จะเป็นส่วน ส่วนหลัง
ครับ
เนื้อส่วนหลังงัวจะมีมีหน่อย
อืม
ก้อนหนึ่งประมาณซ้ำซ้ำในข้าวแขนเราเนี่ยแหละ
ครับผมครับ
จะมีสองฝั่ง เนื้อส่วนที่หน่อยที่สุดแล้วก็
แซ่บที่สุด
แซ่บแล้วมันพลอยมาซอยจุ
อืม
ครับ
เอาสุดท้าย
ถ้าน่าจะเอาต้องต้องสั่งจองเพิ่นไว้
ครับผมก็อิ่มนะครับอิ่มแห้งนะพี่น้องเอาสุดท้ายพี่น้องนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆอ้ายไส้หลา มื้อนี้มาเยี่ยมเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีนะครับผมบอกว่าบอกเลยว่าบ่ผิดหวังอีหลีนะครับ โอ้ยสุดยอดอิ่มแล้วครับผมสุดท้ายก็อย่าลืม เป็นกำลังใจนะครับผมให้ให้ผมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอ้ายไส้หลาแล้วกันนะครับช่องแซ่บนัวบ่าวอุดรสาวอุดรนะครับมื้อนี้เพิ่นเราบ่มาก็อ้ายไส้หลามาแทน
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับบ่าวอุดรสาวอุดรมาเยี่ยมเนาะครับ จะเจอกันคลิปหน้าเนาะครับ
คลิปคลิปหน้าสิกินหยังอิหยังก็
ครับผม
ค่อยว่ากันยังอยู่บ้านอ้ายไส้หลาสองมือพี่น้อง
ครับ
นะครับผม
ตั้งแต่เข้าไปติดตามชมคลิปต่อไปนะครับทางช่องสลาเดี๋ยวจะพา บ่าวอุดรกินปลาคอใหญ่เออครับผมแมนครับผม
บาดปลาคอใหญ่เลยบ่ โอ้โห
สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม
ครับขอบคุณครับ